สวัสดีครับ มาทดสอบความคม นี่ครับ ไม่มีโลโก้นะครับ ก็คืออย่างที่บอกว่า ตัวนี้เราไม่ได้ทำเองนะครับ เป็นของช่างยุคเก่าที่เขาทำส่งร้านนะครับ เรื่องความเราก็คัดมาครับ เรื่อง ความแข็งแรง เน้นความแข็งแรงไว้ก่อนครับความเนี้ยบอาจจะ เน้นน้อยลงนะครับอย่างที่บอกว่า คืออะไรที่เราทำเองเราก็บอกว่าเราทำเอง ถ้าเราไม่ได้ทำเองก็คือไม่ทำเองนะครับ ชัดเจนครับร้านเรา แต่ว่า สินค้าทุกชิ้นที่ขายในร้านคือเรารับประกันโดยร้านของเราทั้งหมดนะครับ มีปัญหาซ่อมฟรี ส่งซ่อมฟรี ซ่อมแซมดูแลตลอด ดูกิ่งมะขามนะครับ อันนี้ประมาณนิ้วชี้ เซฟมันจะดี อย่างเงี้ย คือตัดแล้วเซฟดีดขึ้นเงี้ยเราก็เดี๋ยวเราก็มาแก้ให้ ก่อนส่งนะครับ แต่เรื่องความคมไม่มีปัญหาครับ ดูรอยแผล มะขามนะครับเหนียว ตัวต่อไป ใหญ่นะครับมะขามขนาดนี้ คือถ้ามัน หักก็หักไปเลยยู่ก็ยู่ไปเลยนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้า ถ้ามีปัญหาที่เราแก้ได้ครับ โอเค ก็ขายกันแบบนี้ครับ หนักมือ ใหญ่ครับใหญ่ ดูแผล ดูรอยคม คือถ้าเขาชุบอ่อนนะสมมุติว่าถ้าเขาชุบอ่อนหรืออะไรเงี้ย คือมันไม่แข็งอ่ะมันก็จะอาจจะยู่เลย นี่ลักษณะแบบนี้คมบางครับ เนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่า คมถือว่าบาง บางมันก็จะตัด หวานๆนะ นี่ครับ ก็ เราจะเทสให้ทุกตัวนะครับ งานทำมืออุทัยธานี